ปัจจุบันเนี่ยคือวิตกกังวลเรื่องของเส้นผมนะครับที่มีปัญหาเป็นลักษณะคล้ายๆตัวตัว M นะครับ สวัสดีครับผมชื่อเอกนะครับอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับอยู่ที่จังหวัดอยุธยาครับเป็นลักษณะคือทางพันธุกรรมนะครับเพราะว่าของคุณพ่อเองก็จะเป็นลักษณะ M เหมือนกันนะครับปัญหาก็จะขาดความมั่นใจนะครับแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนทรงผมอื่นได้ก็ส่วนใหญ่ก็ออกจากบ้านก็จะจะใส่หมวกนะครับใส่หมวกตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับจะออกไปไหนก็ต้องใส่หมวกจะเล่นกิจกรรมอื่นๆก็ต้องใส่หมวกอยู่ตลอดเวลาครับ การรีวิวของ Cosmo เนี่ยครับค่อนข้างจะจะชัดเจนส่วนตัวผมนะครับที่มาจากอยุธยาเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจใน Cosmo นะครับก็อยากจะบอกต่อเพื่อนๆนะครับให้ให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอดิวดูนะครับ ก็ อย่าช้านะครับเพราะว่าโอกาสจะมีน้อยครับขอบคุณครับ